มันเปรี้ยวกำลังดีอะ แล้วมันเข้ากันกับ น้ำจิ้มพริกปลาร้าแล้วมีความหอมของ มีความหอมของข้าวคั่ว ความกลมกล่อมของผงชูรส มีความหวานของน้ำตาลนิดหน่อย มะกอกน้ำ ที่อยู่หลังบ้าน ออกลูกให้ได้กินแล้ว เปรี้ยวกำลังดี <laughs> เปรี้ยวเข็ดฟัน ถ้าใคร อยากกินก็ไปลองหาซื้อดู ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ inbox มา เดี๋ยวจะส่งไปให้ชิมฟรีๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ชุบ ชุบ ฟ้าบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นต้น มะกอกน้ำ ถ้าใครไม่รู้จักนี่ดูไว้เลยมะกอกน้ำ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆกินมะกอกน้ำกันนะคะ นี่กินสดๆจากต้นแบบนี้เลย ก่อนอื่นเรามาทำอันนี้ก่อน น้ำจิ้มเด้อ ใส่พริก ฟุบใส่ผงชูรส เดียว นิดเดียวที่ไม่ใส่ ใส่ข้าวคั่วไป รู้สึกเปรี้ยวปาก ตาลนิดหน่อย น้ำปลาร้า ให้ผงชูรสละลายก่อน ชิมดิ กินพวงไหนดี ดกได้เพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็กำลังงอกใหม่ กำลังออกออกลูกใหม่ อ่ะ ลูกนี้แล้วกันเนี่ย ไม่แก่มาก ไม่อ่อนมาก กัดทั้งลูกเลย โอ๊ย น้ำลายแตก มันยังไม่แก่ มันยังไม่มีแกน ยังไม่มีเส้นใยข้างใน รสชาติจะ เปรี้ยวกำลังดี เพราะว่า เปลือกมันยังไม่แข็งมาก มันจะไม่ฝาดเปลือก เนื้อขาวๆมันก็เปรี้ยวกำลังดี ผ่านมาคำที่สอง อยากกินอะไรก็ปลูกกินเอง ลูกนี้จะแก่ขึ้นมาหน่อยเพื่อน มันมีเส้นใยข้างๆเลย ลูกเมื่อกี้ไม่มี ลูกเนี้ยน่าจะแก่กว่าลูกเมื่อกี้ มันเกิดสำลัก แต่มันไม่มียังไม่มีแกนนะเพื่อน ยังไม่มีแกน ยังไม่มีแกน ยังไม่มีเส้นเนี่ย มันเริ่มจะมีแล้ว อร่อยกำลังดี มาเด้อ แซ่บๆน้ำกันจ้า มันเปรี้ยวกำลังดีอะ แล้วมันเข้ากันกับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้า น้ำจิ้มพริกปลาร้า แล้วมีความหอมของ มีความหอมของข้าวคั่ว มีความนัวของ ปลาร้ากับผงชูรส มีความกลมกล่อมของผงชูรส มีความนัวของปลาร้า มีความกลมกล่อมของผงชูรส มีความหวานของน้ำตาลนิดหน่อย เป็น ของเปรี้ยวที่ เพื่อนๆหลายคนต้องชอบถ้าได้กิน กินส้มกินส้ม อื้อหือ ที่สุด โอ้ย มดกัด ธรรมชาติสุดๆ ขั้วมันเราก็ไม่ทิ้ง จริงๆใบมันก็กินได้เด้ ใบมันก็เหมือนใบ ใบ ใบมะกอกที่เรากินกับลาบมันแหละ เจี๊ยบลองกินแล้ว อีกคำ เดี๋ยวจะกินยอดมันให้ดู แต่ไม่อยากกินเลยมันกำลังออกดอกมา โอเคเพื่อนๆ มะกอกน้ำ ที่อยู่หลังบ้าน ออกลูกให้ได้กินแล้ว เปรี้ยวกำลังดี <laughs> เปรี้ยวเข็ดฟัน ถ้าใคร อยากกินก็ไปลองหาซื้อดู ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ inbox มา เดี๋ยวจะส่งไปให้ชิมฟรีๆนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย